มานี้ข้าดูแลป๋อหนานเหมือนลูกตัวเอง ท่านคงจะได้เห็นแล้ว เขาสูญเสียความทรงจำมันเหนือความคาดหมาย ข้าอยากให้เขา มีความสุขก่อนจากโลกนี้ไป แต่ตอนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ หากเขาไม่ตายแล้วแล้วก็ วันหนึ่งเขาอาจพูดสิ่งที่ไม่สมควรพูดออกมา พี่ ให้อภัยข้าเถอะนะ ข้าไม่อยากโหดร้ายแบบนี้ แต่ข้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้
อย่าฆ่าท่านปู่ อย่าฆ่าท่านปู่ อย่าฆ่า
ท่านแม่ ท่านแม่ พี่ใหญ่ไม่เป็นไรแล้ว ท่านดูแลเขามาทั้งคืนท่านไปนอนเถอะ
ปอกังแม่รู้สึกผิดต่อพี่เจ้า เห็นเขาเป็นแบบนี้ใจแม่เจ็บนัก
ท่านแม่ หยุดโทษตัวเองได้แล้วจะว่าไปที่พี่ใหญ่บาดเจ็บไม่ใช่ความผิดของท่านแม้แต่นิด เฮ้ท่านแม่ พี่ใหญ่ฟื้นแล้ว พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
อ๋ออ๋อ นายหญิงเซิน
นั่งก่อนสิ
ขอบคุณนายหญิง ขอบคุณขอรับ
ท่านหมอเจียน ข้ามาหาท่านไม่ใช่เรื่องอื่นใด เพียงแค่ข้าอยากถามท่าน ที่ท่านเคยบอกว่าปอนานเหลือเวลาอีกแค่ปีเดียวจริงหรือไม่
จริงๆขอรับ เอ่อแต่ว่า
แต่อะไรล่ะ
การบาดเจ็บของคุณชายใหญ่ในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อร่างกายเขามากเกรงว่าจะอยู่ได้ไม่ถึงปี
ตั้งแต่ที่ปอนานบาดเจ็บ ข้าก็ได้พยายามลืมเรื่องตอนนั้น แต่การเจ็บป่วยคราวนี้ ข้ารู้สึกว่าเขาจะจำเรื่องในอดีตได้ ถ้าหมอเจียน เขาจะฟื้นความจำได้เหรอ
เป็นไปได้ขอรับ คุณชายใหญ่ความจำเสื่อม คาดว่าตอนนั้นคงโดนกระทบรุนแรง หากถูกกระทบแบบเดิมอีกครั้งแล้วก็ ภายในสมองของเขาน่าจะฟื้นฟูบางส่วนที่เคยหายไปได้ บางทีความจำอาจจะกลับมาก็เป็นได้ นายหญิงเอ้าเป็นอะไรไป
ข้า ข้า ข้าแค่เป็นห่วงปอหนาน
เฮ้ยจิตใจของพ่อแม่ช่างน่าอดสูข้าเข้าใจความกังวลท่าน นี่ถ้าหากท่านเชื่อมั่นในตัวข้า ข้าจะลองใช้เข็มทองฝังรักษาเขาดู เพื่อช่วยกระตุ้นความทรงจำเขาในตอนนั้น
ไม่ได้
เอ๋เออนายหญิงนายหญิงวางใจเถอะพบกันคราวหน้าข้าต้องบำรุงยาคุณชายได้แน่รอฟังข่าวดีได้เลยข้าจะส่งยาให้ถึงมือท่านเอง
รบกวนด้วยท่านหมอเจน
อืม
ที่ข้าทำแบบนี้ก็เพื่อปอนานทั้งนั้น ตั้งแต่ข้ารู้ว่าเขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว แต่ละวันที่ผ่านมาช่างระทมขมขื่นยิ่งนัก วันนี้ข้าก็ได้แต่หวังว่าเขาจะมีความสุขในทุกวัน
อืมอืมอืม
ข้าไม่อยากเห็นเขาต้องมารับความเจ็บปวดใดๆอีก
ข้าเข้าใจ คุณชายใหญ่ต้องมีความสุขมาก ที่มีแม่อย่างท่าน
ไม่หรอกข้าก็แค่อยากไถ่โทษ มาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าก็แค่อยากอยู่ข้างกายเขา ให้ทุกวันเขาสงบ